สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยไม่ใช่สวัสดีคะ
โอ้โห โอ้ยเรียบ่ร้อย พบกับเราสองคนอีกแล้ว เจอกับเราสองคนแปลว่า อะไรคะ
<laughs> วันนี้เริ่มแล้วนะเฮ้ยวันนี้วันศุกร์13 พอดีเลย
วันนี้ศุกร์ 13 ใช่
เลิกงามยามดีค่ะ
เจอกับเราสองคนแปลว่า 40 บวก
40 บวก
40 บวกหรือ 40 plus นั่นเองนะคะ 40 บวกเนี่ยเราได้มาเจอกันก่อนหน้านี้
ใช่ใช่
แบบประเภทไม่ได้นัดหมาย
อืม
วันนี้เราก็เลยนัดกันนิดนึง หลังจากนัดกันแล้วเราก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น <laughs> ไม่ได้มีความรู้สึกว่าพร้อมอะไรขึ้นแต่อย่างใดเลย ตกลงมันต้องดูตรงนี้ หรือมันต้องดูตรงนู้นนะ
ได้หมดนะ
ไม่สิ อยากรู้ว่าเราจะดูตรงนั้นหรือเราจะดูตรงนี้
ดูตรงไหนก็ได้ที่ออกมาโอเค
น่าจะถ้าดูตรงนี้มันจะเหมือนไม่ได้ดูกล้องไหม ต้องไปดูตรงโน้นมันจะเหมือนดูตรงนี้ไหมโอ้ย
เอาดูตรงนู้นใช่ไหมอ่ะโอเคโอเคอ่ะอ่ะ
งงไปใหญ่อ่ะก็เอาเป็นว่ายังงงๆกันอยู่นะคะ
อ่า
จริงๆอยากให้ทุกคนได้เห็นอุปกรณ์การถ่ายทำของเรามากๆเลย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ค่อยโชว์
ค่ะ <laughs> สวยมาก มันไฮเทคสุดๆ เหมาะกับ 40 บวกเนาะ เอ๊ะตะกี้เราบอกว่าเรามีเวลา แค่ประมาณไม่กี่นาที เราจะมาเจอกัน
อืม
ได้นิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าเราเองเราก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันมาวันนี้ว่าจะมาเล่าเรื่องอะไรกัน สิ่งที่เราอยากจะมาเล่าในวันนี้ เริ่มเข้าเรื่องเลยละกัน 40 บวก คือเป็นโทรศัพท์มือถือที่ ข้อความสุดๆมากๆเลย คุณจะมาดูข้อความตอนนี้ไม่ได้นะคะ คุณต้องปิดเสียงเอาไว้ อ้าวโอเค เดี๋ยวให้เขาเปียร์แชร์ให้เสร็จก่อนนะคะ 40 บวกนี่ก็คืออะไร 40 บวก คือรายการยังไงแบบไหน นี่เราทำเป็นรายการเลยเหรอ เป็นคลิปแล้วกันเป็นคลิป
รายการค่ะ
เป็นคลิปเป็นคลิป
ค่ะ
ในคลิปจะพูดถึงอะไรบ้าง
อืม
พอเอาอย่างนี้แล้วกัน พอ 40 บวก พอเราพูดถึง 40 บวก คุณนึกถึงอะไร
นึกถึง ร่างกาย ความเปลี่ยนแปลงอะไรวะอันนี้วะความเปลี่ยนแปลงของคนวัย40อืม สุขภาพ
สุขภาพ
อ่า
แล้วแต่จะคิดนะแล้วแต่จะคิดนะ
แล้วแต่นะแล้วแต่ว่าใครจะโฟกัสไปเรื่องอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ แล้วพวกคุณนึกถึงเรื่องอะไรบ้าง อย่างนี้เขาบอกว่านึกถึงเรื่องสุขภาพร่างกายว่าทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม ก่อนหน้านี้นะคะ เราเคยคุยกันไหมก็บอกอีกว่า อย่างไหมเองเนี่ย ไหมก็รู้สึกแหละว่า โอเคนะ เมื่อทุกอย่างเปลี่ยนไป ไหมก็มานึกว่า เอ๊ะ แล้วเราจะอยู่อย่างมั่นคงยังไง ในช่วงระยะเวลาที่เรายังคงหายใจอยู่เมื่อเราอายุมากกว่า 40 ว่าอย่างนั้น ก็คือหมายก็จะเน้นว่า เอ๊ะ ความมั่นคง ของชีวิตและร่างกายและความเป็นอยู่ อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไงบ้างในช่วง 40 บวก แล้วเราต้องทำยังไงเหรอ เราต้องอยู่ยังไงเหรอ บางทีมันก็แอบงงไหม
งงเล็กน้อย
งงว่า เฮ้ย ตกลงนี่เราหลักสี่แล้วเหรอ อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ 40 บวกนั่นเองนะอ่ะต่อไป
ค่ะ
หลายๆคนเขาก็ถามว่ามาทำอะไรกัน ขายของเหรอขายของอะไรกันอะไรเงี้ย
ไม่ได้ขายของค่ะ
อ่า
ในความตั้งใจของเราสองคนนะคะจริงๆก็
อือฮึ
คุยกันมานานแล้วเนาะว่าแบบเอ้ยอยากจะมาทำคลิป สั้นๆให้กับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้รู้
อ่า ค่ะ อือฮึ
เหมือนมาแชร์ประสบการณ์มากกว่าก็เลยคิดกันหลายๆเรื่องว่าจะเอาเรื่องอะไรดีก็เลยคิดว่า
อืม
นั้นเอาตามวัยของเราดีกว่า
อ่า
เนาะว่าคนวัย40หรือว่ากำลังจะ40
อ่า
ควรจะ เตรียมตัวยังไง
อืม ทำอะไร
ใน ทำอะไร ความอะไรนะที่ตะกี้คุณบอกว่าอะไรนะความมั่นคงใช่ไหม
<laughs> เรา คือจริงๆเราไม่ควรจะเตรียมกันมาก่อนพอเราเตรียมกันมาก่อนเนี่ยเราก็จะลืมสคริปต์
ความมั่นคงไม่ใช่ที่คุณบอกตะกี้ว่าความมั่นคง
<laughs> อ่าใช่ใช่หมายบอกว่าความมั่นคงแล้วยังไง
อืม
ควรจะมีความมั่นคงยังไงอย่างนั้นเหรอ
ใช่ก็เหมือน เราอยากรู้ว่าแบบ เรา40แล้วอะ
อ่า
ความมั่นคงของเราอะมันคืออะไร
เออ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ก็ คิดว่าเป็นแบบนั้นนะคะ
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าคุณดูในคลิป 40 บวกหรือ 40 plus ของเราแล้วสิ่งที่อาจจะเจอนะอาจจะเจอก็คือว่าเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของคน 40 บวกเมื่อสักครู่หมีบอกว่าพอ
อืม
40 บวกปั๊บนึกเลยแก่ แก่เลยนะแบบทันที แล้วเราจะแก่ยังไงดี
เฮ้ยแต่มันก็จริงนะ
แล้วเราจะแก่ยังไงดีแก่แบบไหนดี
มันจริงนะ แก่ให้มีคุณภาพไง
แก่ให้มีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยแก่แบบที่เด็กไม่ต้องเรียกว่ามนุษย์ป้าเหรอหรือว่าฉันไม่แคร์เด็กจะเรียกฉันว่ามนุษย์ป้าฉันก็ไม่ว่าอะไรแต่ว่า
ใช่ แต่หน้าฉันก็ยังเด้งสวยอยู่
นะ อย่างนั้นก็ได้เพราะว่ามันก็แล้วแต่ใช่ไหมคะนอกจากนั้นเรา
โอเค
ไหมก็บอกหมีบอกว่าเฮ้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะคุยกันถึงเรื่องเอาละเรื่องของคนที่มากกว่า40เรื่องของคนที่เข้าถึง40แล้วแล้วก็รวมไปถึงคนที่แบบเฮ้ยชีวิตนี้ใช้ชีวิตเหมือนฉันจะไม่40อ่ะ
อืม เฮ้ยมีนะมีเยอะนะเดี๋ยวนี้
เหมือนฉันจะไม่40เลยแล้วก็ พอวันดีคืนดีอ้าวตาย40แล้วเหรอ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าน่าจะดีถ้าเกิดว่าพวกเราอย่างพวกเราเนี่ยมาถึงหลักสี่เรียบร้อยแล้วคือเลยหลักสี่ไปเยอะแล้วแล้วเราก็จะคุยกันถึงว่าเอ๊ะถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะถ้าก่อน40อะเราจะทำอะไรบ้าง
อืม
ถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้หรือว่าคุยถึงเรื่องว่าเฮ้ยก่อน40เราควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างดีนะที่จะ
อืม
40อย่างเฉิดฉายไฉไลหรืออะไรประมาณอย่างนี้ เนาะแล้วก็นอกจากนั้นที่คุยกันไปเมื่อกี้ก็คือหมายความว่าเราอาจจะ ได้คุยถึงเรื่องของทั้งสุขภาพทั้งคน 40 หรืออาจจะวันดีคืนดีไม่ได้มีเราสองคนนะคือถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่นี่แปลว่าเราไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันแล้วก็เราก็มาใช้สตูดิโอที่บ้านแต่ถ้าเกิดว่าฉากหลังมันเปลี่ยนไปอาจจะมีแบบสปอนเซอร์ข้างหน้าตรงนี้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 ตรงโน้นตรงโน้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ฝากร้านเหรอฝากร้าน <laughs> ฝากร้านนะฝากร้าน
ฝากร้านฝากร้านได้ฝากร้านได้แต่ไม่รู้จะฝากร้านแล้วสำเร็จหรือเปล่านะฝากร้านอาจจะแบบเดิมยอดขายคุณอาจจะตกประมาณ 6,000 บาทต่อวัน 8,000 บาทต่อวันพอฝากร้านกับเราปั๊บ
โห
เหลือ
หมื่นอัพ
<laughs> เหลือ1,000 เดียว
ว้าไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs> ก็เป็นไปได้ ว่ากันไปไม่แต่ว่าก็สนุกสนุกนะฝากร้านอะไรกันได้
ฝากร้านได้นะคะ
ก็เอาเป็นว่ายังไงก็ต้องบอกทุกคนนะคะว่านี่ก็คือคร่าวๆคร่าวๆของ
อ่า
คลิป 40 บวกที่เราจะได้มาเจอกัน ยังไงบ้าง ช่องทางที่จะดู 40 บวกได้ อันแรกเรายังไม่ได้อัพขึ้นไปใช่ไหม
ใช่ค่ะยังไม่ได้อัพลงใน YouTube เนาะ
แต่ว่าคิดเอานะคะคิดเอาคือตอนนี้จะมาทำอะไรมันก็กลายเป็นว่าใหม่ไม่ค่อยได้ยุ่งกับเทคโนโลยีเท่าไหร่มาโอ้โหมาเป็นเวลาหลายหลายปีแล้วเพราะฉะนั้นใหม่จะงงๆหน่อยก็เลยใช้ channel ใช้ช่องทางใน YouTube ของ mouzeeradio แล้วกันนะ
ค่ะ
เป็นช่องทางของ mouzeeradio นะคะแล้วก็เป็น 40 บวกไว้ก่อนแต่ว่าใจนี่ก็นึกว่าก่อนหน้านี้ค่ะเคยทำเป็น M+ เอาไว้
อือฮึ
หนึ่งครั้ง M+ ในตอนนั้นเนี่ยอยากจะทำเป็นกรุ๊ปเอาไว้เพื่อที่จะ ในตอนนั้นรองรับการทำเพลง ของคนที่ไม่มีค่ายเพลงว่าอย่างนั้นเถอะหลายปีมาแล้วนะที่คิดเรื่องนี้ แล้วก็ให้เขาได้มีช่องทางในการเอาเพลงมาออกอะไรเงี้ยตอนนี้เขาไม่ต้องอาศัยช่องทางเราแล้วเขาใช้ YouTube กันได้เราก็อาจจะใช้ M+ ตัวนั้นซึ่งมันก็ใน M+ ก็อาจจะมี 40 บวกหรือต่อไปเราอาจจะมีน้องๆหรือพี่ๆคนไหนนะคะที่อยากจะมาร่วมกันก็อาจจะเป็นเล็กๆๆๆไปอีก
อ่า
เป็นเหมือนคลิปเล็กๆสั้นๆก็ตามแต่แต่ละคนไปก็ชวนๆกันเรื่อยๆแล้วกันนะคะก็อันนั้นเป็นช่องทางที่จะเจอกับพวกเราได้ก็คือเป็น
อืม
YouTube
อืม
ไลฟ์สดบางคนบอกเฮ้ยไลฟ์สดน่าจะมันตอนนี้ยังไม่มี
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามีเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นกับเราแน่นอนปัญหาของเราก็คือว่าเราจะมองจอไม่เห็นนั่นเอง
อ่า
ว่ามันเขียนว่าอะไรและอันนั้นก็คือเรื่องใหญ่ของคน
อืม
40 บวก ตามันมองไม่เห็น
ใส่แว่น
ตาพร่ามากใส่แว่นแล้วบางทีก็ยังแบบอะไรนะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะก็เอาเป็นว่าวันนี้มีสาระมากเลยอะ
มากมาก
มากเลย คุณก็ไม่พูดอะไรเลยนะคะอ้าว
ฟังอย่างเดียวค่ะ
ฟังอย่างเดียวไม่ไปนั่งตรงอื่นล่ะฟังอย่างเดียว
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้เรากำลังแบบเบลอๆไง
โอ้
โอเคโอเค
<laughs> โอเคทั้งนั้นให้ฝากอีกนิดนึง
เออ ค่ะก็ฝากติดตาม คลิปของเราด้วยนะคะ 40บวกค่ะ
ค่ะ 40 บวก
อาจจะมี สาระบ้างไม่มีสาระบ้างความบันเทิง
ค่ะ
แต่ว่าก็จะเอา สิ่งดีๆเนาะ
อ่ะ
มาเล่าสู่กันฟัง
ใช่
ได้เรียนรู้เรื่องอะไรรับรู้อะไรก็อยากจะมาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
เนาะก็จะพยายามและกันจะพยายามส่วนก็ต้องขอบคุณนะคะหลายๆคนที่ถามไถ่กันมารวมไปถึงแซวกันทุกทีว่าอุ้ยนี่ก็เจ้าของเพจ40บวกเพจมันทำยังไงวะเนี่ย
เนาะ ค่ะค่ะ เฮ้ยแต่เราดีใจนะรู้สึกว่า รายการยังไม่ได้เริ่มเลยแต่ว่าน้องๆก็ให้ความสนใจกันเยอะ
ใช่ไม่ใช่แค่น้องๆค่ะวันก่อนอาอีค่ะอาอีคุณถามว่าอะไรนะอีอะไรเอ่ยชื่อไปเลยให้รู้ๆกันไป
นี่ถามว่า อ๋อ อีนูอีนูอีเราเองอีเลนูอีเลนูใช
อีนูเดี๋ยว อีเรนูเนี่ยเป็นเซเลบประจำย่านตะขาว
่ ใช่ใช่
อีเรนูเนี่ยจะรู้จักตั้งแต่หัวซอยยันท้า
<laughs> ท้ายซอย
ยซอยใครที่มีปัญหาเรื่องทรีนกรุณาปรึกษาอีเรนูได้เพราะอีเรนูจะถนัดมากเรื่องตีน
ขายรองเท้าขายรองเท้าค่ะ
ใช่ เอ้า เราพูดผิดตรงไหนอ่ะ
ไม่นี่ไงเราก็จะบอกไงขายรองเท้าอยู่ในตลาดนะคะตลาดย่านตาขาวค่ะ
นั่นน่ะสิ เป็นแบบเจ้าใหญ่มากแล้วก็รองเท้าของอีเรนูเนี่ยนะ
ค่ะ เฮ้ยนี่คือการฝากร้านแล้วเหรอ
ฝากร้านรองเท้าอีเรนูเนี่ยนะเวลาสวมใส่เข้าไปฟึบ
<laughs> โอเค
มันเบา ดุดปุยนุ่น
โอเค
เวลาเดินเนี่ยเหมือนกับลอยอยู่ในอากาศ
เวอร์ละ
จริง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าเรื่องดีกว่าว่าแบบอีถามวันก่อนมาอีบอกว่าเอ้ยวันก่อนทำอะไรกันขายของอะไรกันแบบอีเปิดฟังอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้รู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วอ่ะคลิปรายการของเราอ่ะ
ทำไม อ่ะ
คือจริงๆอ่ะฟังได้ทุกเพศทุกวัยนะ
ใช่
ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคน40แล้วถึงจะมาฟังเหมือนน้องๆที่แบบว่าได้
อืม อือหือ ไหนๆก็เอ่ยชื่อแล้วก็เอ่ยให้หมดกันไป
พูดเข้ามาเนาะ น้องๆ แบบน้องๆทุกคนอย่างเงี้ยถามแบบ
น้องๆทุกคน
เหมือนน้องแจงนี่เจ้าของร้านทองนะทัดทองเยาวราช
แจง ทัดทองเยาวราชเขามีหลายสาขานะ
ถามว่าเอ้ย มี2สาขาค่ะตอนนี้ที่บ้านโพด้วยนะคะ
อ๋อสองสาขา ค่ะแล้วก็ใครที่อยากจะได้ทองก็ซื้อได้ส่วนใครที่มีทองอยู่แล้วแล้วแบบเศรษฐกิจมันฝืดเคืองอันนั้นก็ยินดีต้อนรับนะคะเราก็จะให้แบบเปอร์เซ็นต์ดี
ก็ถามมา ค่ะ ค่ะ จะเอาไปขายก็ได้นะคะ ค่ะ
ประมาณนั้น
แจงบอกว่าเอ้ยแบบฟังได้ไหมยังไม่40 ฟังได้ค่ะฟังได้นะคะถ้าอยากจะแลกเปลี่ยนอะไรประสบการณ์อะไรก็คุยกันเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม นะคะ อือฮึ ได้ ใช่แล้วนอกจากนั้นน้องๆที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อในคลิปนี้ก็อย่าหวังว่าจะรอด
เพราะว่ามันเยอะมาก
เราหรอกจริงๆมีแค่นั้น <laughs> ก็อย่าหวังว่าจะรอดเพราะว่าพี่ๆก็จะ
<laughs> พี่แล้ว
ไม่ลืมน้องๆเด็ดขาดคือน้องๆทำอะไรพี่เอาไว้เนี่ยพี่จะไม่ลืม
อ๋อยังมีอีกคนนี้ลืมไม่ได้เลยนะ
สองถ้าเกิดคุณพูดคนนี้ขึ้นมาดิฉันต้องพูดอีกคนหนึ่ง
สามแยกอะไรนะ
แบตเตอรี่
โอเคค่ะ
ค่ะ
ใคร อะไรนะแบตหมดอะไรหมดก็
ใครแบตหมดหรือใครยังไม่แบตหมดแต่รู้สึกเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆแบตเรายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ที่สามแยกแบตเตอรี่
อ่า ใครไม่อยากเปลี่ยนแบตแต่อยากจะไปเจอเจ้าของร้านก็ได้นะอืม
เจอเจ้าของร้านก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเจ้าของร้านจะอยู่ร้านหรือเปล่า
เจ้าของร้านไม่ค่อยอยู่ร้านเนาะไปแล้วไม่ค่อยอยู่ร้านอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะอันนี้เป็นการกระทืบน้องนะคะ
อ่าส่วนมากจะไปอยู่ร้านไหนนะ
ก็
ร้านเหล้า
<laughs>
เอ้ย
ไม่พี่ไม่ได้พูด
<laughs> โอเคโอเค
นะคะอ่ะแล้วนอกนั้นก็มีอีกคนนึงนะถ้าเกิดว่าสนใจเรื่องแอร์นะคะก็ติดต่อเสี่ยบอสได้
อืม อ่า
ใช่ไหมเสี่ยบอสของเรานะคะ
ใช่ใช่น้องบอสค่ะ
ก็นี่แหละก็น้องๆที่พูดคุยกันมาจริงๆยังมีอีกหลายๆคนนะคะที่เราเก็บเอาไว้ก่อนในคราวนี้แล้วก็เราจะเอามารุมกระทืบใหม่ในคราวหน้า
ค่ะ อืม ก็บอกแล้วว่ามันเยอะจนจำไม่ได้
ใช่ <laughs> ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ได้พูดถึงหลายๆคนแล้ว แล้วก็อาจจะมีน้องๆที่อยู่ในนี้แหละ หรือว่าไม่แน่นะ ท่านอาจจะได้เจอกับอีเรนูจะได้มาถาม
<laughs> เป็นคนแรกเหรอ
ก็เป็นคนแรกก็เป็นไปได้
โหช่วงนี้ไม่ได้นะคิวยาวอ่าค่ะโอเคนะคะ
เราจะไม่พูดต่อว่าเรื่องอะไรนะคะ ก็เอาเป็นว่ายังไงก็ติดตามกันได้นะคะ สิ่งต่างๆมันก็จะมีทั้งสาระน้อยๆ แล้วก็ไร้สาระเยอะๆแบบนี้ให้คุณได้ฟังกันก็สักประมาณกี่นาที13
อืม
นาที 14 นาทีไม่น่าจะเกินนั้นนะคะ
ใช่
ก็เอาเป็นว่า
เอาเป็นว่าวันนี้เรามาเปิดตัวเลยเนาะเปิดตัวเต็มเต็มเลยนะ
ใช่ เปิดตัวกันไป แล้วก็นอกจากนั้นก็ ฝากด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
เราอาจจะยังทำอะไรไม่เป็นไม่เก่งไม่มีการตัดต่ออะไรยังไงแต่อย่างเดียว
เอาเป็นว่าเรามาเจอกันอีกทีเดือนหน้าเหรอเอ้ย
ใช่ ก็น่าจะต้องเป็นเดือนเลยทีเดียว เพราะว่า
<laughs> ได้เตรียมตัวเนาะได้เตรียมตัว
ใช่ คือนี่วันนี้เตรียมตัวแล้ว มีโพย
พูดมั่วเลยเนี่ยพูดมั่วเลย
เรียบร้อยแต่ก็ไม่สามารถที่จะ
ใช่ใช่
ได้เลย เรากะว่าคราวหน้าเราจะไม่เตรียมตัวแล้ว
ใช่
แล้วเราก็จะมาเหมือนเดิม
มันเหมือนแบบว่าการเตรียมตัวนี่ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะแต่บางทีเราก็จะงงๆหน่อยอ่า
เราเตรียมไม่สุดไงถ้าเราเตรียมสุดนี่จะดี ถ้าเราเตรียมไม่สุดเนี่ยมันจะตกม้าตาย
ถ้ามีหัวข้อเนาะแต่พอแบบพูดไปเรื่อยนี่มันก็ไปเรื่อยนะ
ใช่ ใช่ใช่ มันจะตกม้าตายนะคะแล้วเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยู่ในการเตรียมตัวเข้าสู่หลักสี่ด้วยนะเอาละหมดเวลาแล้วดีกว่า
โอเค อืม อืม ค่ะ
<laughs> ลิ้นพันกันแล้วตอนนี้ง่วงนอนง่วงนอน หมดเวลาแล้วนะคะ
ไม่ใช่ฉันจะไปกินขนมปอดควายเอ้ย
<laughs> เรา
ไม่ไม่ไม่ได้ละ
ร้านของเรานะคะชัมบาร่าเบนคาเฟ่และชัมบาร่าทีรูมเราพยายามจะไม่ใช้น้ำตาลนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้กินขนมปอดควายต่ออย่างมีความสุขกินน้ำตาลที่อื่นได้โอเค
เออ ค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะโอเคค่ะ
แล้วเจอกันในคราวหน้านะคะคราวนี้ไปก่อนแล้วเราไหว้สวยๆกันเถอะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ